มีช้างด้วยสองตัว
ก็ไปไหนแล้วบุ
ค่ะ
ทางนี้ได้ปะ
จอดได้ เก่า
คุณยายบอกแล้ว คนเล่นจะตาย
จังหวัดหนองบัวลำพูของเรา ความตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านก็ถือเป็นนิมิตที่ดีนะครับ และเป็นสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลายด้วย ก็คือความหวังที่จะได้มาประกอบบุญประกอบกุศล เพิ่มบารมีให้แก่ตัวเอง ให้แก่ตัวแก่ตนและบุคคลในครอบครัวหรือคนที่ท่านรัก สำหรับท่านที่ได้ทำบุญแล้วนะครับวันนี้สามารถแผ่บุญกุศลได้อย่างกว้างไกลมหา กุศลของท่านนะครับจะเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยหนุนเนื่องให้บุคคลที่ท่านนั้น ได้แผ่ไปให้มากมายเหลือประมาณ นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวัดศิริบุญธรรมของเราขณะนี้
อาบัว
ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างพระธาตุกุดดินจีศรีบุญเมือง ซึ่งมีมูลค่าการก่อสร้างหลายล้านบาทนะครับท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพ ได้ตามกำลังศรัทธาทำบุญอยู่ที่วัดก็ได้นะครับหรือว่าโอนผ่านบัญชีธนาคารก็ได้ สำหรับท่านที่เข้ามาถึงสถานลานบุญแล้วนะครับ ก็จะเห็นซุ้ม
ใส่ไปดิ
เป็นซุ้มบุญครับซุ้มบุญด้าน
เอาใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวจะล้ม
หน้าศาลาการเปรียญหลังใหญ่ ก็เป็นบ่อบุญให้ท่านได้ร่วมทำบุญตักบาตรร้อยแปด การทำบุญตักบาตรร้อยแปดนี่ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมสิริมงคลชีวิต ส่วนใกล้ๆกันนะครับท่านก็จะเห็นเป็นองค์พระแก้วมรกตองค์ใหญ่ที่เรียกว่าพระแก้วมรกตสามฤดู ท่านทำบุญกับองค์พระแก้วมรกตปางฤดูฝน ก็จะนำความสดชื่นสดใส ร่มรื่นร่มเย็นมาสู่ชีวิต ทำบุญกับองค์พระแก้วมรกตปางฤดูร้อน จิตใจที่ร้อนรุ่มนะครับก็จะผ่อนคลายหายทุกข์ร้อนใจ ทำบุญกับองค์พระแก้วมรกต ปางฤดูหนาวก็จะบังเกิดความอบอุ่นไม่เปล่าเปลี่ยวเอกามีคนรักมีคนให้กำลังใจได้พลังบุญตลอดเวลากันเลยทีเดียวนะครับท่านสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ส่วนที่ท่านจะขึ้นไปกราบองค์หลวงพ่อ พระพุทธเจ้าใหญ่ก็ขอให้ท่านได้บูชา ได้บูชาเครื่องสักการะสร้างพระธาตุกุฎินจีศรีบุญเมือง ซึ่งมีมูลค่า ก่อสร้างในอนาคตครับท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพ ได้ตามกำลังศรัทธาครับ วัด วัดโดยเฉพาะครับ